อินไซด์ล้านนา เต็มใจนำเสนอ เล่าขวัญบ้านเก๊า พอดแคสต์คนเมียงเล่าเลี่ยงบ้านตัวเก่า อูนี่หายนี่เนอ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าขวัญบ้านเก๊า และวันนี้เป็นคิวของอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับและแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นเกียรติเป็นอย่างสูงครับผมกว่าจะหาเวลาตี จะคือเขามาออกได้เขาจะเจียดเวลามาได้
เหมือนละเหมือนละเหมือนละ
<laughs>
ยังกูว่าบอกว่าแขกรับเชิญยังเสาะไผ่มาบ่ได้เตี่ย แต่ผมต้องแจ้งก่อนว่าผมอาจจะพูดไทยไม่ค่อยแกว่นเท่าไหร่
มึงบ้านเดียวกับกู คำถามแรกเลยเวลามีคนมาอู้ใส่หน้าว่ามึงแปะแฮระเบิด <laughs> เอาแต่แต่คนแปะแฮระเบิดเนี่ยฟังแล้วรู้สึกอย่างไร
จัง
<laughs>
บ่บ่อ้อมค้อมเลยเฮาบ่ได้คือผมอู้แต่แต่เลยนะเวลาไขมาเซลอะอู้โมแปะแฮระเบิดเนี่ยจังติว่ามันบ่ใจว่ามาสักกำนะมึง
อ่า
บ่ใจอันคือมันเป็นเรื่องแต่
อืม
มันเป็นเรื่องแต่ผมบ่เถียงเรื่องแต่ที่ว่าคือมันมีเกร็ดประวัติศาสตร์คนบ้านอื่นเนี่ยจะบอกว่าเมี่ยงแป้แฮระเบิดคือเขาเทียบกับการที่คนแป้บ่ฮู้ฟ้า
อืม อืม
หันระเบิดแล้วก็นึกว่าเป็นของเทวดาแล้วก็เอาไปแพร่ไอ้เนี่ยเขาคิดว่าเป็นจะอั้นผมเลยจังย้อนจะอั้นเพราะว่ามันเป็นการเหมือนเนี่ยให้คนแปลแบบว่าบ่ฮู้หมู่บ่ฮู้คิงบ่ฮู้ไง
อ่า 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 บูขี้บูตดแห่ไปเลยระเบิดนะ
เอ อ ใจแต่ในประวัติศาสตร์คือมันมันเป็นเรื่องของการตีคนแปรปะระเบิดตกแล้วมันเป็นระเบิดด้าน
อืม
แล้วเขาต้องหาวิธีเก็บเขาก็เลย ต้องเอาไปเก็บในวัด
ซึ่งน้อยหนึ่งที่เขาบุลลีเขาว่าเขาเหงาเนี่ยคือมันแห่และระเบิดต้มตายกันหมด
ต้มตาย บ่ตาย
อ่า
ระเบิดอยู่วัดอยู่หันเป็นระฆังเขาแปลงเป็นระฆังก็ยังหันกันอยู่อีแน่
อืม เกลียดก็
ก็ <laughs> มาเกียด
<laughs> คิดว่าอย่างคือเอกลักษณ์ของคนเมืองแปะสำหรับโจ
อู้เลยนะว่าถ้าเฮาอยู่แปดเฮาอย่ากึดเรื่องนี้บอกแต่มันมาหันความแตกต่างแล้วก็เอกลักษณ์ชัดเนี่ยจากการตีมาเฮียนเจียงใหม่หนึ่งเลยภาษามันอู้ปุ๊บแล้วคนบ้านอื่นเขาก็จะขมวดคิ้วแล้วแบบแปะมันก็มันห้วนมันเร็วมันกระชับขี่แล้วเขี่ยงไก่หน้าบ้านกันมึงอย่าบอกแบบว่าจอดตักแบบว่าพี่โจไปไหนมาแบบนี้นะมันจะเป็นโจกูก็อย่าเออ
อืม <laughs>
ภายในระยะเวลาเสี้ยววินาทีเหมือนคนใต้ที่เขาแบบไปไหนก๊อกอะ
อ่าหัวจนเสารถไฟอีกมีก็
กูแบบ เออตายแล้วเขา
<laughs>
คนแปลฟังผังเกียรติแต่นะเขาเป็นนักขี้เป็นเป็นคนขี้เพียกเพียกในตีนี่บ่ใจว่าเพียกแบบล่อเลียนจนป๊ออายอย่างนี้นะ
อืม
แต่เขาจะเป็นจังหวัดตีเวลาเขาตักเขาอย่างกันนะเขาจะบ่ตักโดยกรรมที่มันสุภาพหรือ
อืม
หรือม่วนนี่นะเขาจะตักกันแหงหน่อยโอ้ปอนเป็นตังใดมาเฮียปุเฮียน้องกำแรกติดปะกันมันมันมันจะบ่บ่ได้หวานไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านครูเจิดโอ้วันนี้ขายดีก็บ่มีเขาจะเป็นว่าโอ้พอดูพักเหลือน้อยเดี๋ยววันนี้สิหานี่แหละไอ้มัน
อืม อืม อื
มันยังมีการเน็บแนมบางอย่างแต่บ่ได้ด้วยเจตนาตีตีติดลบ
อยากให้รู้สึกว่าแบบมีลูกนักเลงใส่กันน้อยแต่ว่าเจตนาดีนะ
ใจมัน เออผมไปกาดไม่กล้ากายตักว่าโอ้วันนี้บ่แวะสักน้อยกะหยิบไปสักอันสองอันละเนี่ย
เออ
เรื่องเนี้ยพิสูจน์ได้ด้วยการคือผมกับป้าน้องในออฟฟิศไปถ่ายงานตีแปะเขาไปแล้วเขาอู้เป็นเสียงเดียวกันว่ะปี้ร้านนี่อย่ามาสวกเอาอย่างเอิญมาแหงๆเลยไอ้อย่างล้ำของเจ้ามันก็ล้ำมดกูยางนะแต่ถ้าเขากินมันๆก็อย่าเป็นอันนี้อันนี้อันนี้
อืม
หวนสั้นกระชับ
แล้วผมว่าแหมปัจจัยหนึ่งตีเนี่ยคือคนแป่ดูสวกคือคำลงใต้เขา
ถูกต้อง
เขาจะลงด้วยครับว่าไอ้ ยกตัวอย่าง
เก้าอี้มันสูงจะไอ้
อ่า
เออ
มันดูมันดูดุนะ
ดุเขาใส่ไอ้ก็ทุกอย่างเพื่อให้มันรู้สึกว่าเขาเขาเน้นกับกำนั่นน่ะก๋วยเตี๋ยวล้ำโอ้ยล้ำไอ้ถ้าเป็นมันยิงโอ้ยล้ำจี
อ่า <laughs> มีจังหวะไหนตีมาอยู่ตีอื่นตีบะใจเมืองแป่มาฮู้ตัวที่หลังว่ามันอู้บ่เหมือนหมู่
ในพจนานุกรมแปะบุมิสระเอือ
อ่า
เกีย
อืม
เสียเปลี่ยนกูมาเจียงใหม่เนี่ยที่ได้ยินว่าลเครื่องเออเอ๊ะก็มันแปลกเหมือนกันนะสำหรับเฮา
ครูสมัยประถมชอบสอนสีเหลืองสีเหลืองเหลืองเธอเหลืองครับ
สระเอียนี่คือจังหวัดอื่นก็เป็นนะจังหวัดอื่นก็เป็นก็เคยได้ยินห้องกำว่าเมียบ้านมาได้ยินกำว่าปิกจากการที่ฟังวิทูลใจผมซึ่งเขาเป็นคนเจียงใหม่ถ้าจำบ่ผิดตีแปะบ่ใจกำว่ามีไหนใกล้เคียงสุดคือมีตังใดถามเลยคืออยู่ไหน
อืม อ่า
อยู่ตังใด อย่าเป็นอัน
วัยรุ่นจังหวัดแพร่เติบโตมาในสังคมยังไงถึงออกมาเป็นเจนี
<laughs> ใจกรรมนี่นะความหลากหลายมันนักผมจะเฮียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่มันก็ห้องฮับได้นักนะพิริกับนาลีห้องฮับได้นักเขาก็จะนั่งรถสองแถวคนเมียงร้องก็ตื่นโรงเรียนเข้าเจ็ดโมงสี่สิบห้า
อืม อืม
ตื่นแต่ตีห้า
อืม
นั่งรถกูนึกว่าอยู่กรุงเทพ
อืมแล้วแมลงก็กลับด้วยนะ
ใจนั่งไปนั่งกลับนั่งไปนั่งกลับเอี้ยทุกจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนะ
อืม
แต่ก็เป็นเรื่องปกติสำหรับคนแปรนั่นก็หมายความว่าคนแปรต้องการขนส่งสาธารณะ
<laughs>
<laughs> เขาจะบ่ใจไว้เป็นออนในเวียงแล้วฮู้จักแต่คนในเวียงเขาก็จะมีเปื่อนลูกทุกอำเภอมาคือมันตั้งแต่อนุบาลเลยปอน
อืม อืม
กูจำได้ว่ากูเรียนอนุบาลโรงเรียนเทพิทักษ์เออไม่ใช่โรงเรียนหลัดเจริญราษฎร์รู้จักอะเจริญราษฎร์เออ
อืม รู้รู้จักรู้จักอืม
อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองนี่ฮัดขึ้นรถสองแถวกันแล้วนะ
อืม
นี่คือสิ่งตีนออนแปรต้องเผชิญก็คือคุณต้องเริ่มใจชีวิตด้วยตัวเก่าแบบออกไปต่างอำเภอ
อืม อืม
โดยตีบ่มีพ่อแม่ไปส่งอ่ะตั้งแต่อนุบาลพอถึงมัธยมน่ะอันนี้ก็เปลี่ยนละ
อืม
มัธยมคือขี่รถเคียงจ้างอ่าขี่รถเคียงจ้างกับขี่รถเคียงไปคนเดียวเนี่ย
อืม อืมแลนด์มาร์ค ของวัยรุ่นจังหวัดแพร่
สำหรับกูนะ พิรินาลีก็คือโรงเรียนโรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่กับโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่นี่คือแลนด์มาร์คของวัยรุ่นที่บอกว่าเป็นแลนด์มาร์คของวัยรุ่นเพราะว่าโรงเรียนมันมีอยู่หั่นกะแต่แต่แหวดหั่นอ่ะตึงสองตีอ่ะมันอย่าเป็นตีของล้านเข้ากะล้าน
คอมมูนิตี้มอล
community เออถูกต้องเป็น community mall ของของของแปร
อืม
ยังของกูนี่กูติดเกม <laughs> หลังพี่ลิร้านพี่เป้
อ่า
ร้านประจำกูซึ่งแค่หลังพี่ลิตีเดียวมีร้านเกมสี่ห้าร้านอ่ะ
อืมซึ่งโจบ่บ่บ่ค่อยได้เข้า
กวน
<laughs>
<laughs> ทัดไปหั่นมันก็จะมีร้านขนมเส้นทัดไปแหมน้อยเป็นเป็นหมู่แบบว่าที่เฮียนพิเศษ
อ่า อืม
ครูนั่นครูนี่ก็จะมาเปิด
อืม
รอบรอบนารีรัตน์มันก็จะเป็นร้านเข้าระดับตำนานของแป้หลายร้านเลย
ประตูใจตัวเอง
นั่นเนาะนั่นเนาะคือผมนั่นเนาะมันจะเป็นโซนโซนท่านน่ะคือคือประตูใจอ่ะบ่บ่ได้อยู่แวดนาลีก็แต่แต่มันคือถนนที่เชื่อมระหว่างพี่ลิ กับนาลีมันก็
อืม แม่น
นั่นน่ะถนนเส้นทุกทุกเส้นตีผ่านท่านน่ะเป็นแลนด์มาร์กได้หมดเลยมันจะวนกันในเรื่องอย่าง
อืม
เล่นกีฬา กินข้าวเฮียนพิเศษ แอลสาว
เล่นเกม
เล่นเกมนี่คือว่า activity ที่หันมันๆ
ร้านอาหาร top สามของจังหวัดแพร่ ตีอยากแนะนำคือคนจังหวัดอื่นๆได้ฮู้จัก
สารภาพก่อนว่ามีแต่ว่าบ่ฮู้ว่าบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นยังเปิดอยู่ก็เพราะว่าบ่ได้ไปกินเมินแล้วนะร้านแรกเลยที่ผมอยากแนะนำคือ ร้านขนมเส้นหลังพี่ลิเป็นขนมเส้นเมียงแป้ครับ
อืม
ซึ่งคุณจังหวัดอื่นคุณจะฮ้องขนมเส้นน้ำหมูคุณจะฮ้องขนมเส้นน้ำเงี้ยวแป้
อืม อืม
ขนมเส้นเมียงแป้คุณจะฮ้องจื่ออย่างก็ได้แต่สำหรับคนแป้สั่งว่าเอาขนมเส้นถ้วยหนึ่งเอาขนมเส้นจานหนึ่ง
อืม อืม
มันตึงได้เอามาเป็นขนมเส้นแป้บ่ต้องไปสั่งเอาน้ำหมูอย่างเงี้ยบ่ต้อง
อืม
ซึ่งน้ำเงี้ยวกับว่ากูก็หามาฮู้จักติดจังใหม่เนี่ยคนแปรบ่กินน้ำเงี้ยวบ่กิน
อืม แดงปึ้งลึงเลยบ่เคยหันเลย
บ่เคยหันกูแบบโอ้ร้านนี่อยู่ดีๆใส่พริกมึงให้กูใจว่ะร้านขนมเส้นแปรมันจะต้องมีขนมเส้นตำส้มข้าวส้ม
อืม
ข้าวส้มคือเอาข้าวไปพัดกับมะเขือส้มจนเป็นสีส้มร้านนี่ผมไปคือมีครบครับมีตำส้มขนมเส้นข้าวส้มข้าวกันจีน
อืม อ่า
เมนูประจำของผมคือถ้าวันใดผมก่ายขนมเส้นผมจะสั่งเอาข้าวกันจีนใส่แตนขนมเส้นมันบ่ไปเค็มมันบ่ไปเผ็ดมันบ่ไปหวานมันอยู่ตรงกลางเนี่ย
อืม เชงเชงเขาเรียกเชงเชงอ่า
ใจเออ แล้วคุณอยากกินรสอะไรอย่างนะคุณปรุงได้เต็มที่เลย
อืม
คุณใครบีบมะนาวบ่มีไผ่ตีมือคุณคุณใครใส่ผักดองเอาเต็มที่
อืม แต่ขนมเส้นน้ำใสก็หาได้กินกินได้ทั่วไปนะถ้าบ่บ่บ่ใจร้านหลังพี่ลิ
ทั่วไป ไปร้านไหนก็ได้ครับแล้วสั่งขนมเส้นบ่ได้อ่ะมันถึงได้เป็นขนมเส้นจะอั้นออกมา
ร้านที่สอง
อันนี้อยู่ห่างออกมาจากตัวเมืองหน่อย
อืม
ร้านเมนูป่าร้านเนี้ยหนึ่งคือล้ำสองคือเนี่ยมัน represent การกินลาบของคนแปรที่ผมสั่งประจำไปแล้วไปแล้วต้องสั่งเลยคือเนี่ยลาบป่าลาบป่าลาบป่าเพี้ยด้วย
อ่า ร้านสุดท้ายครับ
เย็นตาโฟประตูใจ
อ่า
คืออันเนี้ยบ่ใจภูมิปัญญาอย่างของคนแปรเลย
บ่ได้เกี่ยวกับความเป็นอาหารเมียงเลย
บ่ได้เป็นความเป็นล้านนะอย่างเลยแต่มันขาดบ่ได้
อืม
เย็นตาโฟประตูใจคือสิ่งที่ มันหล่อเลี้ยงคือกูมันเป็นคนคนใหญ่ได้ได้
<laughs>
ไปแอลแปะปะปัญหาเดียวกันหกโมงเกิงหกโมงแลงทุ่มหนึ่งปิดร้านกันบ่มีอย่างคือกินละคือคนแปรถ้าใครกินอะอย่างดึกๆมันยังมีอยู่ประตูใจเนี่ยแล้วดึกตีว่าคือบ่ใจว่าถึงเที่ยงคืนอย่างนะเที่ยงคืนนี่คือเก็บครัวละเป็นตีมาว่าเย็นตาโฟประตูใจคือคือจริงตีต้องไปกินมันล้ำแล้วมันก็เป็นร้านเดียวตีมีมีมีคือกินด้วย
อืม แนะนำสามร้านนี่
อ่าสามร้านนี่
โอเคเมนูอะหยัง ตีต้องกินตีแปะเตาอัน กินตื่นบ่ล้ำ
ขนมเส้น
ก็ยังเป็นขนมเส้นอยู่กะ
แต่ปอนกูบ่ฮู้ไว้ว่าจังได๋คือฟังนะผมบ่ได้บอกว่าน้ำเงี้ยวบ่ล้ำลุงกูเป็นคนแป้ไปเป็นป่าไม้อยู่พะเยา
อืม
ไปอยู่ปุ่นแต่งงานมีลูก
หลงปลาก็มีหลงปลาก็
เออหลงอยู่เจ็ดปีไอ้สัส
<laughs>
<laughs> ลุงกูไปแต่งงานไปมีลูกมีเต้ามีตี่อย่างอยู่พะเยาเป็นสิบสาวปี
อืม
เมียนกูเลยทุกครั้งที่กลับบ้านสิ่งแรกที่ต้องเนี่ยคือแม่กูเป็นน้องสาวเนาะ
อืม
ต้องแป๋งขนมเส้นไว้หรอ
อ่า
รีเควสทุกครั้งว่าถ้าลุงมาถึงบ่เจว่ามาถึงแล้วเนี่ยนะมาถึงแล้วต้องมีใส่ถ้วยให้กินเลยอ่ะ
อืม
เพราะแกบอกว่าเอาไปเนี่ยที่ปุ่นเขาก็เนี่ยบ่ล้ำเขาก็ขายแต่น้ำเงี้ยวไอ้เนี่ย
อืม
กูรู้สึกอย่างเดียวกันเลยคือกลับบ้านปุ๊บขอเถอะได้หีบน้ำขนมเส้นเมาะๆสักกำเนี่ยอืมกลมันก๊อกเส้น
อืม ขนมเส้นน้ำใสเนี่ยนะ
เออ
อ่า
ก๊อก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 
<laughs> ซับซับเส้นให้น้อยกัน <laughs> ไอ้สัสคนเมืองขนาดแต่เลย
ฟังแต่แต่อะเกยก่อนขนมเส้นใส่ถุงเขย่าเขย่าเขย่าหูดก้น
เอออู้ถึงหูดก้นขนมเส้นหูดก้นนี่มันสะท้อนนะว่าขนมเส้นมันอยู่กับเฮามาตั้งแต่
ใจ
ประถมเลยนะ
ขนมเส้นน้ำเงี้ยวอย่างเงี้ยอีเนี่ยเพราะว่าเคียงตังในมันหนักมันมีอย่างหมูอลูดปูจิตหูดก้นมันอย่าบอกได้ครบแต่ขนมเส้นเมียงแปะบอกป้าเขาอะว่าใส่มาเลยเดี๋ยวผมกินหูดก้นป้าก็บอแซวนะเขาอยากเข้าใจเอออันโอเคเดี๋ยวป้าใส่ให้หมดพักถั่วงอกอย่างใส่ให้หมดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม อ่า อืม กันในโรงเรียนผมมาแรงมาร้านขนมเส้นมาเปิดแมะสหกรณ์เลยอะในโรงเรียนเลยนะสมัยประถมอ่ะมันมันเขาห้องว่ามันเป็นของว่างก็ได้เป็นของของกินเป็นมื้อก็ได้
ใจ อ่า อ่า เอ อ ได้หมดได้หมด
อืม
ถ้าบ่มีจอนบ่มีหยังบ่บ่ no problem no problem ใส่ถุงมาปั๊บมัดปองๆเขย่าละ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 
อืม
หูด
อ่ากาบหูดขนมเส้นกาบหูด
กาบหูดถูกต้องกาบหูด เป็นเรื่องปกติเลยอุ้ยไงคุณหันนอนขึ้นรถสองแถวกลับบ้านอ่ะสี่ห้าคนมันต้องกาบหูดขนมเส้นอยู่แน่นอน
อ่า
เออเพียงเบียงแดงให้เบียงแดงเทพิทักษ์หลายหัวกัน
อ่า <laughs> คือคือขนมเส้นบ้านเฮามันขยายความน้อยก็คือมันเป็นน้ำใสแล้วมันบ่เผ็ด
มันบ่เผ็ด
และมันละอ่อนมันเลยกินได้
ใจ
อ่า
ถ้าถ้าไห่มากเผ็ดกับปรุงคนเดียวไอ้เนี่ยมันมันกินง่ายที่สุดอืม
อืม มันง่าย อ่าอะหยังตีตึงวันนี้ก็ยังบ่เข้าใจว่าเป็นหยังเมืองแปรถึงเป็นจะอี
ไผ่บอกว่าเจียงใหม่เป็นเมือง slow life นะแสดงว่าบ่เคยไปแปะ
คือไปอยู่แปรสักคืนหนึ่งเนาะ
สัก คืนหนึ่งจะหู้เลยถ้าได้อยู่สักติดเห็นมันสัมไพ่ถ้าคุณเป็นคนเจียงใหม่แล้วคุณไปอยู่เมืองแปะคุณใจห่อนเลยนะแปะมันมันจ้าแต่เลย
อืม
อู้เหลวอู้ฮวนกับแต่แต่วิถีชีวิตจ้า
อืม
โรงเรียนเข้าเจ็ดโมงสี่สิบห้า
อืม
อืมกูตื่นเจ็ดโมงสิบห้า
<laughs> อันนี้เป็นกำมึงละ วันนี้มาเหมารวมคนเมืองแปร
คือมันมันอย่ามันอย่าบ่ฟังคนไปห้อยฟังหนึ่งรถห้องบ่ติด
อ่า
หันไฟแดงขึ้นสักสิบเจ็ดสิบแปดวินาทีเนี่ยเริ่มงุนงิดแล้วนะ
อ่า
คือมันจ้ามันบ่มีไอ้หยังต้องฟังต้องอย่างผมไม่รู้จักการคอนเซปต์การเผื่อเวลา
ถึงว่าแหละทุกวันเนี้ย
อันเดียวที่ต้องเพียเวลาคือออกต่างอำเภอ
อืม
แต่อันเลยเต่าอันเลย
อยากให้โจเล่าประสบการณ์การเป็นวัยรุ่นกำลังจะเข้ามหาลัยในการเป็นวัยรุ่นเมืองแป้ความขวนขวายตีจะเรียนหนังสือของเขา อยากจะฮื้อแชร์ตรงนี้ว่า มันลำบากลำบนขนาดไหนในการตีจะต้อง เสาะหาตีเฮียนพิเศษอ่ะเราอีดีกว่าให้คุณขยายความอ่ะ
เจียงใหม่คือจุดหมายของนาออนแป่ตีอยากเฮียนมหาลัยถ้าคุณเป็นนาออนแป่และใครเฮียนมหาลัยแบบคุณขวัญขวายได้แต่สุดท้ายมันต้องเฮียนพิเศษ
อืม
ซึ่ง ผมอู้ไปได้อย่าเกลียดกันนะมั้งครูในแป่ตีเฮาสามารถเฮียน และได้ความรู้ระดับปอตีจะสอบเข้ามหาลัยนับคนได้เลยในยุคผมในยุคผม
ตีสอนหู้เรื่องนี่ดีกว่า
แต่ก็นั่นเนาะโดยพูดง่ายคือนั่นเนาะสอนแล้วเขาสามารถไปสอบเข้ามหาลัยได้อะ
เออ อืม
ผมนับเป็นคนได้เลยแต่ละท่านคือโหคือเก่งแต่นะ
อืม
พอมันมีน้อยปุ๊บมันกลายเป็นว่าถ้าเขาใครเข้าเข้ามหาลัยอ่ะไปเฮียนก็เปิ่นบ่ปอเพราะว่าเปิ่นก็ฮับได้บ่บ่ได้ครบหรอเปิ่น
อืม แล้วก็เวลาเฮียนทับกันแหมอืม
ใจ ซ่อนกันทับกันเปิ่นฮับได้สามร้อยเฮาไปสมัครโหบ่ได้เต็มแล้วเนี่ยแกบ่ฮับเพิ่มโอ้เนี่ยใดอ่ะปิดเทอม
อืม อืม
ไกลสุด คือเจียงใหม่เดอะเบนคูอุไอยังตี
เน้นคอนเซปต์ครูพีเน้น
เออ จุดมุ่งหมายคือเพื่อให้มีความหู้นักปออย่าสอบเข้ามหาลัยคือมันบ่ใจใครว่ามาเฮียนนะคือเขาต้องวางแผนกับเปื่อนเป็นจ้าเป็นหน้าเลยว่าจะมึงลงอะอย่างไว้เฮียนตีไหนกี่โมงกูจะอยู่หอกับไผกับมึงหารกันสามคนสี่คนมันเป็นเรื่องซีเรียสเลยอะแต่มันก็ม่วน
อืม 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 ซึ่งเป็นข้อสรุปสำหรับผมนะว่าละออนแป่เฮียนพิเศษหนัก
ใจใจ
ถึงขนาดเดอะเบรนไปเปิดตี
เออเออ
จังหวัดแปร่
นออนแปะเปื่อนเขาแต่ละคนไปเฮียนเดี๋ยวนี้บางคนก็ได้เกียรตินิยมได้อย่างกับสปะแต่สิ่งที่มันจำกัดไว้คือ
อืม
นออนเก่งมีแต่เหมือนระบบมันบ่สามารถตอบโจทย์ได้เตื่อ
อืม
เออมันมันดันนออนไปบ่ได้อะนออนก็เลยต้องพยายามป้าเอาทะลุออกไป
อืม อืม
อืมมันคือสิ่งที่หันจากการเป็นนออนแปะ
อืม
นนออนหมูเนี่ยพอมันเฮียนเก่งเฮียนอย่าง สุดท้ายแล้วมันมีกิจกรรมตรงเนี้ยแล้วมันจะซอกกิจกรรมที่เนี้ยด้วยกันกูปีไม่ได้มีอยู่เขาวะ
บ่ฮู้มาแน่ใจเหมือนกัน
บ่ฮู้เหมือนกันบ่แน่ใจ ห้องว่าถ้าเป็นรุ่นผมคือกิจกรรมปีจ้วยน้องผมโคตรชอบกิจกรรมนี่เลยคือสมมุติผมสอบติดละ
อืม อืม
ว่าง
อืม
มันจะว่างชิบหายเลยมันจะบ่ต้องเรียนหนังสือก็ได้นะ
ก่อนก่อนก่อนเข้าปีหนึ่งอ่ะ
เออก่อนเข้าปีนึงมันจะว่างแล้วเขาไปติวมา
อืม
เขาไปติวมาเขาไปอ่านมาเขาไป
เก่งแล้ว
เออสมองนี่ถ้าเกิดถ้าเอาลมเจาะนี่คือตัวหนังสือไหลออกมาเลย
<laughs>
ปรเมศผาท้องติดมชโคตามชปะโดเดินจุ้ย
เออเออ เขาก็เลยมีกิจกรรมชื่อว่าอย่าง
ปีจอยน้องปีจอยน้องคือเอาคนตีเขาติดอย่างนี้แล้วแล้วเวลาเหลือว่าง
อ่า
มานั่งอู้กันว่าเขาจะสอนนะออนมอ ห้าสี่สาม น้องๆพิลินาลีรวมถึงโรงเรียนอื่นๆสูงเม่นเด่นอย่างตีนั่งรถมา
อืมอืม อืม
สอนโดยตีบอกเก็บสตางค์สักบาท
อืม
เก็บสตางค์กันคนเดียว ตึงออกส่วนตั๋ว
อืม
ตึงหาสปอนเซอร์
อืม
ตึงเซาะทำแบบว่าอย่างก็เหมือนเหมือนเล่นดนตรีเปิดหมวกอะเซาะทุกวิถีทางเพื่อได้สตังค์ก้อนหนึ่งมาเพื่อ ปิดเทอมกัน
แล้วมาจัดกิจกรรมนี่
เขียนเป็นจ้าเป็นหน้าเลยว่าปีนี้สอนที่พิลิ
อืม
ปีต่อไปพิลิ ไปสอนนาลีอ่ะ
อืม
ขอใจพิลินาลีเป็นห้องเฮียนมีการกำหนดเลยว่าจันนี่สำหรับมสามจันนี่สำหรับมสี่จันนี่สำหรับมห้าไอโจรับผิดชอบภาษาอังกฤษ
อืม อืม
สอนเรื่องอะไรอย่าง
อืม
มีแทบจะเกือบจะเป็นมินิ
แบ่งกลุ่มสาระ
เออแบ่งแบ่งเป็นแบ่งเป็นโรงเรียนขนาดย่อมโดยตีรันโดยนะออนมัธยมมหกติดๆแล้วเนี่ยผมมากึดย้อนคอนเซปต์อ่ะไอ้เหี้ยคอนเซปต์นี่แม่งดีชิบหายเลยเพราะว่า
อืม
อาจารย์ไม่ได้เป็นคนบังคับเนี่ยนะพ่อแม่ไม่ได้บังคับเนี่ยหมูเฮาป๊อกกับคนเดียวเนี่ยกับคนเดียวแล้วผมรู้สึกว่าทุกวันนี้ยังรู้สึกว่าถ้าย้อนกลับไปได้ก็จะเนี่ยอยู่ดีเพราะว่า
อืม อืม อืม
มันม่วนมันได้เปื่อนแต่บ่ฮู้บ่เดี๋ยวนี้มีอยู่ก่อ
ถ้ามีก็คอมเมนต์บอกกันจิมนะครับผมน้องๆจังหวัดแพร่ว่าปีช่วยน้องประเดี๋ยวนี้ยังมีก่อ
เออ เออยังมีอยู่ก่อยังมีอยู่ก่อ
ครับผมเข้าสู่ช่วงตีสุดของล้านนาครับวันนี้เขาจะ ฮือแขกรับเชิญเรทจังหวัดภาคเหนือตอนบนซึ่งประกอบด้วยแพร่น่านพะเยาเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนว่ามีความที่สุดในด้านเนี่ยฮือจังหวัดไหนเพื่อความสนุกนะครับ เพื่อความบันเทิง
<laughs> มาเปิดร้านรถทัวร์แล้ว
สวกที่สุด
เมืองแป้เนี่ย
หน้าตาดีสุด
ผมยอมผมยกให้เจียงใหม่เจียงใหม่ประชากรเขาหนัก
อืม
พอเขาคัดออกมาแล้วอ่ะตัวเลือกมันหนักมันก็เลยเสาะคนงามคนรอได้หนัก
สัญชาติมันหลากหลายด้วยอ่า
ใจมีอ้าหมวยมีอะไรยัง <laughs>
<laughs> ไปทางนั้นนะซะละ
มันมันบ่ใครโดนแดดมันอยู่ตั้งเหนือตั้งเหนือเมฆมันหนักก็ไม่มันหนักเข้า
อ่า <laughs> ขนมเส้นล้ำสุดอันนี้ไม่ต้องตอบก็ได้
<laughs> มันต้องตามบ้านกูเนี่ย
อยากไปแอลซ้ำที่สุด
โอ้ น่านน่านคือมลภาวะทางเสียงน้อยแล้วผมเป็นคนชอบแอลจะอันบ่ได้ชอบการโลดโผนไปเนี่ยกิจกรรมไปน่านคือเออมันมีวัดมันมีพิพิธภัณฑ์มันมีอย่างฮือฮือเนี่ย
สุดท้ายครับแปลกที่สุด ในเรื่องใดก็ได้
วกมาเจียงใหม่ ภาษาต้องตั้งใจฟังเขา
แต่ว่าเฮาอยู่ไปเมืองเฮาก็อู้ได้นะเชียงใหม่
ใช่
มันก็อู้อู้ได้เหมือน
คือถ้าคือผมอู้เจียงใหม่อ่ะผมก็จะเป็นจะเอะแบบว่า
ลิ้นลิ้นเป็นอะไรลิ้น
<laughs> เหมือนอมเหมือนอมเมียงไว้ปื้นลิ้นอ่ะ
<laughs>
อืมเจียงใหม่แปลกในการอู้แต่วัฒนธรรมที่เหลือก็ไปกันได้กับเข้าอะไรอย่างเหมือนกันหมดแต่พออู้เจียงใหม่ละ
อืม
มา ตั้งใจฟังมาเนี่ยอืม
อืม ถ้าจะต้องโฆษณาให้คนมาแอวคุณมองกล้องปุ่น แล้วคุณโฆษณาจังหวัดแปร่ให้หน่อย
ขออู้เป็นภาษากลางแล้วกัน
ได้เลย
เออถ้าคุณเบื่อล้านนาในรูปแบบเดิมๆคุณอยากเจอล้านนาในรูปแบบใหม่ๆที่มันต่างจาก
อืม อืม
stereotype ที่คุณเคยเห็น แพร่ คือที่สุด
มีอะไรอย่าง ติกลับไปบ้านแล้ว กลับไปเมื่อใดก็ยังรู้สึกว่า ยังคิดถึงสิ่งนี้
กลับไปแล้วรู้สึกว่าชอบเวลาเฮาได้อู้กับแม่ก้าม่วนๆน่ะ
อืม
โดนป้าหันนั่นเพียกอะโอ้ไอ้โจ้ บ่หันกันไปเมื่อตัวใบตัวเงาเนี่ย
อืม อืม
กูบ่บ่อ่อนน้อมใส่นะก็กินได้เสาะสตังค์ได้อันน่ะนะเนี่ยนะมัน
เออ
มันม่วนน่ะมันรู้สึกว่าเฮาได้
อืม
ได้ได้ใจ energy ตัวเก่าอ่ะมันสนทนาแล้วมันเกิดเกิดความสนุกสนานน่ะ
อืม
นี่คือสิ่งที่กึด ว่ากลับไปแปลแล้วมันต้องมี
อืม
มันต้องแล้วมันต้องปะด้วย
อืม
แล้วมันบ่เคยผิดหวังคนแปลกกลับไปจะได้ก็จะอันน่ะอู้กันจะเยอะ
โอเคครับผม
อืม
ก็ จบครับรายการเล่าขวัญบ้านเก๊า สวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดซับกด หัวใจกดทุกอย่างตอนที่กดได้เลยนะครับฝากแพลตฟอร์ม
หมด
อินไซด์ล้านนา
ป้อนป้อนแต่มันนี้มันโหลงใส่อย่างก็ได้หลายอย่างเลยนะ
ผลิตภัณฑ์ของท่านใส่ได้นะครับผม
<laughs>
ขอบคุณมากครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เล่าขวัญบ้านเก๊า พอดแคสต์คนเมียงเล่าเลี่ยงบ้านตัวเก่า อูนี่หายนี่เน้อ